สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาดูการต่อเส้นไหมพรมของสีเหลือบกันบ้างนะคะ อย่างเช่นการถักผ้าพันคอนะคะ ลายนะคะ เราอยากจะให้ลายที่เราต่อเส้นไหมอันเก่ากับตัวใหม่เนี่ยคะ เป็นลายเดียวกันนะคะ ก็ต้องดูก่อนว่าสีไหมพรมที่ ใช้นั้นนะคะ ในการเริ่มต้นนั้นน่ะเราใช้สีอะไรนะคะ อันนี้อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็จะมีสีเริ่มต้นของเขาเดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นสี ดำ แล้วก็เป็นสีขาว เป็นสีเทานะคะ เมื่อเวลาได้เราหมดใช่ไหม เราก็ต้องมาไล่ดูก่อนค่ะว่าสีที่เป็นช่วงที่เราจะต่อนั้นอยู่ในแถบของตัวสีไหนนะคะ ตอนนี้สมมุติว่าที่หมดก็คือสีขาวนะคะ และเราจะต้องดูเส้นก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้ก็คือสีดำแล้วก็มาเป็นสีขาวนะคะ ต่อไปไปดูเส้นที่เราจะนำมาต่อ ว่าเขาอยู่ในสีอะไร อันนี้จะเป็นขาวดำ ขาว เทานะคะ แล้วทีนี้ มาดูทางนี้เป็นสีดำสีขาวใช่ไหมคะ ทีนี้เจ้าตัวสีขาวต้องไปต่อกับสี เทา ขาวเทาตัวนี้นะคะ ในช่วงนี้จะต้องเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นแล้ว เส้นใหม่ที่เป็นสีดำเราต้องตัดออกนะคะ มาต่อช่วงที่เป็นสีขาวเทากันค่ะ มาดูสีขาวนะคะ ช่วงของสีขาวเทา เราต้องทำให้เขาเท่ากันก่อน สีขาวนะคะ ต้องกะประมาณเอานะคะว่าสีขาวของเส้นใหม่และเส้นเก่าเท่ากันหรือไม่ นี่นะคะ ช่วงนี้อันนี้ เส้นนี้ล่างนะคะ คือตัวที่ หมดนะคะ และเส้นบนคือตัวเส้นใหม่นะคะ เอาละทีนี้เมื่อเทียบกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ เราดึงเส้นเทียบให้เท่ากันโดยประมาณแล้วนะคะ ทีนี้เราจะกะช่วงที่เราจะต้องมัดปมให้เขานะคะ เราก็จะมัดปมใน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมัดเหมือนวิดีโอที่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็ดึงขึ้นไปนะคะ1,200นี่นะคะ อันนี้พัน แล้วก็ทับ นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ตัวนี้จะต้องเข้าวงกลมใช่ไหม เราก็ตัดก่อน แล้วก็เอาเข้าวงกลมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ดึง ปมนี่แบบนี้นะคะ โอเค อ่ะแน่นแล้วโอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดให้สั้นลง นี่นะคะ สังเกตว่าเดี๋ยวเราจะต้องเทียบเส้นสีขาวของตัวอื่น นี่นะคะ ความยาวของเขาจะโดยประมาณนะคะ มาดูเส้นทางตัวที่เราเพิ่งต่อจะยาวเท่ากับตัวหลังๆหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ อันนี้สีเทา สีเทาเทียบกันนะคะ อันนี้นะคะก็นี่นะ จะลองเทียบกันแล้วนะคะ ตัวที่มัดปมกับตัวเส้นธรรมดาปกติที่อยู่ในม้วนนะคะ อันนี้ก็ความยาวก็ใกล้เคียงกันอยู่นะคะโอเค ก็วิธีการต่อเส้นเหลื่อมนะคะ ก็จะต่อแบบนี้นะคะ ถ้าเส้นที่อยู่ในม้วนนะคะ ก็ต้องเช็คดูด้วยนะคะว่าโรงงานเขามัดปมมาถูกสีหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมเช็คกันก่อนนะคะ